เก็บเห็ด เก็บเห็ด เตรียมเก็บเห็ด พนักงานเก็บเห็ด ในอุปกรณ์เฮาคุณ คุณอุปกรณ์เฮาอันไหน
เดี๋ยวมันได้แต่งอันนี้จ้ะ
อุปกรณ์เก็บเห็ด ไปแล้วหนึ่งคน เข้าป่าเก็บเห็ดพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกท่านนะคะ มื้อนี้เข้าป่าเก็บเห็ด เข้าป่าเก็บเห็ด กัลยาณิวัฒนา อันนี้มันเห็ดอะไรอ่ะ <laughs> ยูทูบเบอร์ไลฟ์สด ไปเลยเข้าป่า เก็บเห็ด เก็บเห็ด ไปตัวหาอุปกรณ์เฮา ไปลุ้น ไปลุ้นจะได้เก็บเห็ดไหม ผ่อปัญหาอย่างไร
ไหน
ไหน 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 สามใบเถา
นี่
อ่ะ
นี่ได้แล้วเด้อ
ได้แล้วเด้อ หนึ่งดอก
นี่ดอก
แอลมันตาดี
อันนี้เห็ดขืนได้นะ บ่ต้อง
อ่ะ บ่ต้อง บ่ต้องเซาะหานี่
นี่ นี่
ถ้าฝนตก นี่
ได้แล้ว
โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว ดอกที่สอง ดอกที่สอง เอ้ย ดอกหนุ่ม
เนี่ย ซอกคอ เนี่ย ซอกคอนะ ถ้าหานี่มันจะหาละ ป่าเนี่ย
ถ้าฝนตกก็นี่เนาะ อันนี้สามสาวใบเถาลายสก๊อต <laughs> เก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ดเผาะ อันนี้มันเห็ดอะไรอ่ะเนี่ย เห็ดกินไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ ไม่ใช่
ฮะ เห็ดกินไม่ได้ เห็ดป่า เห็ดป่ากินไม่ได้ ฝนบ่ค่อยตก เข้าป่าหาเห็ด บรรยากาศป่าหาเห็ด อำเภอกัลยาณิวัฒนา ได้ไหม ได้ไหม เออ บ่ได้เตื้อ มันว่าเริ่มหา เดี๋ยวมื้อแลงมีลุ้นว่าได้บ่ มีดอกกระเจียวด้วย เรียบร้อย เรียบร้อย เดินทาง เอาที่เคาะมาให้ตัว มีที่เคาะปะ เก็บเห็ดเป็นหมู่ เป็นหมู่ เออ เออ มาเก็บเห็ด ทางไกลเนาะ นะ ว่า ส่วนมากมันจะอยู่ตามขอนนี่เยอะเนาะ ตามขอน
มันต้องขอน
เดี๋ยวเด้อ โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามันจะได้ไหม เย็นนี้ลุ้นกัน ไปลุ้นกันต่อนะคะ สวัสดีจ้า